ผมชื่อนายประโลมโพสารแสงนะครับปัจจุบัน ทำงานอยู่ที่สำนักงานเขตวัฒนาครับตำแหน่งนะครับหัวหน้างานครับ ผมใช้ ISUZU Gold Series ครับใช้ไปประมาณ7 ปีก็เปลี่ยนญาติพี่น้องอ่ะเขาใช้ ISUZU ทั้งหมดแล้วก็เพื่อนเพื่อนก็ใช้ ISUZU มันเกาะถนนดีคือช่วงล่างเขาดีมาก ครับ คือเป็นรถครอบครัวคือก็คือเมื่อก่อนนั่งก็ เป็นแคปนะคันแรกของผม เวลานั่งไกลๆอย่างเงี้ยคือ <laughs> สงสารคนนั่งไปด้วยสงสารผู้โดยสารก็คือโอเคลูกก็โตแล้วก็เปลี่ยนเป็นรถครอบครัวเวลานั่งไปไหนก็จะได้สบาย อีซู MU-X โอ้ขับสบายครับ ขับสบายคือผู้โดยสารก็อุ่นใจคือช่วงล่างเขาแน่นปึกแล้วก็ระบบการขับขี่ก็ดีมากครับ เพราะว่าอีซูเขาเพิ่งรู้สึกว่าเขาจะเพิ่งปรับเปลี่ยนระบบตรงนี้ก็โอเคครับตอบโจทย์เลยครับประหยัดคือผมเติมน้ำมันเต็มถัง คือไปเรื่อยๆ ขับไปเรื่อยๆชมวิวไปเรื่อยๆก็ไปกลับได้เลยเต็มถัง ครับ ว่าจะ เอา4 ประตูแต่พอ เจอ MU-X ก็คือประทับใจเลยเป็นรถครอบครัวก็คือปรึกษากันในครอบครัวแหละว่าเอารุ่นนี้ดีกว่าบริการดีมากครับคุณบำ อีซูซุ นครหลวง สาขาอุดมสุขแกดีมากแกบริการดีมากเพื่อนที่ไปซื้อด้วยกัน4 คัน แกบริการดีมาก ก็คือก่อนหน้านี้ ญาติพี่น้องผมมันใช้อีซูซุทั้งนั้นเลย เพื่อนทำงานก็ เข้ามาไปซื้อที่ไหนอะไรประมาณนี้เซลล์เขาบริการดีไหมบริการดีครับ ก็คือทุกคนอย่างลูกน้องเนี้ย เขาก็จะเห็น ซื้อรถมาจากไหนอะไรประมาณนี้ดอกเบี้ยเป็นยังไงก็โอเคแล้วก็ด้านการบริการเนี่ยเยี่ยมมากก็เลยมั่นใจกล้าแนะนำบอกต่อครับ ตอนนี้นะครับใครสำหรับที่ว่าจะคิดว่าจะใช้รถ สักคันอะไรประมาณนี้ผมแนะนำครับอีซูซุ ช่วงล่างแน่นปึกครับแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยก็ขอเชิญชวน เพื่อนๆนะครับมาเป็นครอบครัวอีซูซุกัน อย่างวันนี้นะครับก็ขอบคุณอีซูซุนครหลวงนะครับ สาขาอุดมสุข ที่ เชิญมาทานข้าวเพื่อนเพื่อนญาติครอบครัวนี่แหละที่ซื้ออีซูซุด้วยกันเนี่ยก็ พามาทานข้าวขอบคุณมากเลยครับอร่อยมาก